สวัสดียินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่สล็อตพระพิฆเนศนะคะ หรือว่า Ganesha Gold นั่นเองค่ะ ขั้นแรกนะคะเราเลือก bet ก่อนเลยเนาะเราเลือกกันอยู่ได้ที่ bet สี่สิบ บาทนะคะ วันนี้มีทุนมาทั้งหมด สองพัน บาท เดี๋ยวเราเล่นกันเลยค่ะ scatter มาสามนะคะ เราต้องการอีกหนึ่ง scatter มาไหม มาไหม มาค่ะ โอเคนะคะ ถือว่าไม่รีรา เรียกให้มาก็ยังมาไม่ลีลา อ่ะ ไปเลยค่ะ แปดรอบหมุนฟรี ว้าว เฮ้ย ไอตัวเมื่อกี้คือแตกแบบเต็มหน้ากระดานเลยอะมีได้อีกไหมอุ้ยแต่ว่าได้น้อยจัง ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ ว้าย คูณสองคูณสามอ๋อ ตัวคูณมาแบบนี้นี่เอง scatter ด้านบนก็มาสองตัวนั่นน่ะ big win มาเก้าร้อยบาทค่ะ เอ้ย เอ้ย โอเค ได้เรื่อยๆ โอเคอยู่เด้อ big win รอบที่สองนะคะ ได้เยอะกว่ารอบแรกด้วยอ่ะ เฮ้ย mega win เลยอ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบบาทค่ะ โอเค very good แปดรอบหมุนฟรีที่ว่าน้อย แต่แตกมา สามพันหกร้อย เลยนะแก โอ้ แตกมา สามพันหกร้อย เลย เกมนี้มีให้ซื้อ free spin ด้วย แต่ว่าเราโชคดีปั่นเข้าเองนะคะ ลองเปลี่ยน bet มาที่ bet ละ ยี่สิบบาทดู จากทุน สองพัน นะคะ เราปั่นกันมาตอนนี้นะคะ ห้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง บาทแล้ว เกมนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ จากที่ไม่ค่อยได้เล่นสงสัยต้องเล่นบ่อยๆแล้ว เออ แตกดีอยู่นะ สามารถซื้อฟีเจอร์ได้ด้วยนะคะ ใครอยากเล่นก็มาเล่นด้วยกันได้นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก subscribe ด้วยแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ